สวัสดีครับนะครับใครนะครับที่คิดว่านะครับตัวเองนะครับทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับชีวิตย่ำแย่ดวงตกอาภัพอับโชคนะครับไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลยทำอะไรก็เจ๊งนะครับนะฮะต้องบอกว่านะครับ มันเป็นที่ดวงนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับเราไม่รู้นะครับ อาจจะต้องนะครับ แก้ไขให้ตรงจุดนะครับ คนเรานะครับเกิดมาล้วนแต่บุญวาสนาไม่เหมือนกันนะครับดวงชะตาก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนะครับช่วยท่านได้นั่นก็คือนะครับหาของที่เป็นสิริมงคลนะครับ นะครับสิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเสริมดวงโชคลาภเสริมดวงการเงินนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะฮะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เพิ่งส่งมาถึงผมนะครับ พระอาจารย์ท่านได้เมตตานะครับ แบ่งปัน ของที่เป็นสิริมงคลวัตถุมงคลนะครับที่ถูกสร้างมาจากมวลสารว่านเก่าแก่โบราณตัวนี้ก็เป็นตะกรุดพญาไม้แหย่แย้ นะครับ เป็นตะกรุดชนะจนนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นตะกรุดที่ใช้ พญาไม้แหย่แย้ที่มีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีนะครับเป็นช่วงปลายของของของไม้นะครับไม้แหย่แย้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับเก่าแก่โบราณที่ขึ้นชื่อทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับดึงดูดโชคลาภเงินทองนะครับถูกนำมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลังนะครับแบบนี้ท่านต้องเอาไปอัดกรอบนะครับใส่หลอดตะกรุดเอานะครับนะฮะและอีกอย่างนะครับตัวนี้สุดพิเศษนานๆทีจะมีมาครั้งลูกสวาทนะครับ คนโบราณบอกลูกสวาทถือว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์นะครับคนที่ทำมาค้าขายอยากให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์ลูกสวาทช่วยท่านได้นะครับเป็น นะครับเป็น พืชวิเศษชนิดหนึ่งนะครับที่ถูก นำมาประสมในเครื่องรางของขลังนะครับเนี่ยนะฮะลูกนี่แหละที่เขาเรียกว่าลูกสวาทนะครับนะฮะถูกลงอักขระเลขยันต์นะครับตัวนี้ท่านเจิมให้แล้วเรียบร้อยนะครับท่านเมตตาแบ่งมาคือมีชุดเดียวนี่แหละฮะที่จะมาจัดโปรกับต้นเทวบุตรนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่านะครับ สิ่งที่ไม่ไม่คาดคิดนะครับ ต้องเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าใครจะมองยังไงในสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ผมต้องบอกว่า ครับ นะฮะให้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า นะฮะ ผม มีโชคนะครับ นะฮะให้ดูแค่นั้นนะครับ วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆให้กับคนที่เข้ามารับชมนะครับที่กำลัง คิดนะครับคิดหนักนะครับบางทีคนเราเนี่ยนะฮะชีวิต ต้องเดินต่อไปนะครับแต่นะครับ มันขาดแค่กับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสิ่งที่เพิ่มกำลังใจนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่บูชาว่านผมไปเนี่ยฮะ นะครับต่างก็มีกำลังใจอย่างล้นหลามและก็มีความมั่นใจขึ้นนะครับนะฮะเพราะว่านเหล่านี้เป็นว่านที่มีพุทธคุณนะครับจะช่วยท่านในเรื่องนะครับค้าขายนะครับมีกำไรโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้าหานะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผมพูดตรงๆเลยวันนี้ผมมีโชคอีกแล้วนะครับเอาตรงๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อีกนะครับนะฮะ อ่ะ นี่เลย ใคร ดูคลิปนี้ผมว่าท่านไม่ผิดหวังนะครับ สูงกว่ารถเก๋งผมอีกนะครับนี่ ต้นนี้เลยนะครับ ไปยกกระถางงี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ได้มีให้บูชา มีมาเพื่อ แจก แจกสำหรับคนที่บูชาต้นว่านชนิดนี้ไป ว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆในต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับหลายคนคงจะรู้กันดีว่านะครับ มีราคาที่สูงมูลค่าสูงนะครับแต่วันนี้นะครับ ผมบอกเลยถ้าผมมีโชคผมก็จะมาจัดโปรแจก นะครับพอดีวัตถุมงคลมาแล้วก็ได้โชคเลยนะครับนะฮะ คือวันนี้ทั้งไปมอบขนมที่โรงเรียนนะครับทำบุญนะครับมอบขนมมอบ เครื่องดื่มนะครับน้ำอัดลมต่างๆนะครับแล้วก็อัดฉีดนะครับ กีฬา นะครับกีฬา เด็กนะครับโรงเรียน ชุมชนนะครับนะฮะที่ในถิ่นธุรกันดารนะครับต้องบอกว่าวันนี้อิ่มบุญเต็มที่แล้วก็นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำบุญไปได้กลับคืนมาหมดนะครับคลิปนี้เลยมาจัดโปรโมชั่นให้คนดูนะครับ เอฟ ซี หลายคนที่อยากได้นะครับ เอาต้นนี้ไปเลยนะครับใครไหวใครไหวสู้ได้สู้นะครับนะฮะหรือใครนะครับ พลาดต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับไม่ได้มีมาบ่อยนะครับอย่างนี้เลย ตัวนี้ ผมส่งฟรีให้ด้วยนะครับห้าห้าศูนย์พร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับมีชุดเดียว ชุดเดียวพร้อมของแถมนะครับอ่าต้นนี้เลยนะครับห้าห้าศูนย์ส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับสูงนะครับนี่นะฮะ นะ และก็ของแถมนะครับใครดูคลิปนี้ผมต้องบอกว่าเนี่ยท่านจะมีแต่ได้กับได้นะคุ้มกับคุ้มเลยนะฮะ เพราะเพราะเพราะว่าในช่วงที่ผมกำลังมีโชคเข้ามาเนี่ยผมได้ตั้งสัจจะไว้แล้วว่าจะมาแจกแจกอย่างเดียวนะครับอันไหนที่เป็นสิริมงคลอันไหนและที่บูชาแล้วมัน ทำให้ท่านชีวิตดีขึ้นนะฮะผมแจกอย่างเดียวนะครับนะฮะไม่มีปล่อยบูชานะครับชุดแบบนี้นะครับนะฮะท่านเมตตาอุตส่าห์เมตตามาผมรู้ว่าหลายคนคงกำลังตกที่นั่งลำบากตรงบางคนกำลังดวงตกชีวิตย่ำแย่นะครับบางคน นะครับต้องบอกว่าพลิกชีวิตนะครับจากกำลังไปได้ดิบได้ดีต่างก็มีเรื่องราวให้เบียดติดขัดขัดสนหนี้สินรุงรังนะครับชีวิตยังย่ำแย่มากนะครับนะฮะเอาชุดนี้ไปเลยนะครับห้าห้าศูนย์นะครับผมรู้ว่านะครับท่านซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้นะครับหมดทีละ สามสี่พันนะครับเจ็ดแปดร้อยนะครับอย่างบางคนก็พันเป็นหมื่นขึ้นนะครับชุดนี้บูชาอยู่ที่ห้าห้าศูนย์นะครับอาจจะเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตนะครับมีหลายท่านนะครับที่นะครับทักมานะครับพูดคุยสอบถามกับผมนะครับตั้งแต่บูชาว่านไปนะครับ ดวงเริ่มดีขึ้นนะครับได้รับเรื่องราวดีๆขึ้นนะครับทยอยได้รับข่าวดีอยู่เรื่อยมานะครับแล้วก็ชีวิตเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับนะฮะอันนี้ไม่เชื่ออย่ารบหลู่นะครับอยู่ที่คนศรัทธาเท่านั้นนะครับนะฮะชุดนี้ผมเรียกว่า ชุด ปาฏิหาริย์แล้วกันนะครับชุดว่านมงคลปาฏิหาริย์นะครับ ผมต้องใช้คำนี้เลยนะครับปาฏิหาริย์มีจริงนะครับสำหรับคนที่ศรัทธา หมดนี่เลยนะครับนะฮะ ตะกรุดท่านก็ไปเลี่ยมเองนะครับลูกสวัสดิ์ท่านก็ไปเลี่ยมเองนะครับท่านไม่เลี่ยมก็ใส่รถไปอย่างนี้เลยนะครับติดรถติดกระเป๋าสตางค์ติดกระเป๋าติดตัวไว้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงเสน่ห์นะครับเหมาะสำหรับคนทำมาค้าขายหรือคนที่กำลังดวงตกชีวิตตกต่ำย่ำแย่ทำอะไรไม่ขึ้นทำอะไรก็เจ๊งนะครับลองเอาไปดูนะครับเป็นชุดเสริมบารมีนะครับในด้านต่างๆนะครับให้ชีวิตดีขึ้นนะครับผมเชื่อนะครับว่านเทพบุตรคนใดได้ไปนะครับมักจะมีโชคอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่ลายใบนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขที่ฝันเห็นนะครับไม่ว่าจะมีเซนส์ในเรื่องเลขนะครับอ่าผ่านตามันจะสะดุดตาเลยนะครับถ้าคนมันจะถูกแล้วนะครับผมบูชาไปนะครับมีอะไรดลจิตดลใจให้ท่านนะครับมีแต่โชคลาภเข้าหาอย่างแน่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับใครไหวปิดเลยนะครับห้าห้าศูนย์นะครับส่งฟรีให้ด้วยนะครับไม่มีที่ใดอีกแล้วนะครับใจ กล้าเท่าผมอีกแล้วนะครับถ้ามีโชคมาแจกนะครับแจกตลอดท่านเมตตาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้มาฟรีๆนะครับผมก็บูชามานะครับแล้วก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆนะครับสิ่งที่ผมบูชามาผมไม่ได้บอกหรอกครับว่ามูลค่าเท่าไหร่นะครับแต่นะครับถ้า รู้ๆกันอยู่นะครับว่าวัตถุมงคลเนี่ยมันเป็นสิ่งแทนใจนะครับมันวัดมูลค่าไม่ได้หรอกนะครับแต่ถ้าผมรู้ว่าอันไหนมันดีที่จะทำให้คนที่ได้ไปต่อจากผมเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตเขาดีไปแก้ปัญหาชีวิตเขาได้นะครับผมก็จะส่งต่อนะครับชุดอย่างนี้เลยนะครับบุพเพสันนิวาสนี่ก็หมดเร็วนะครับชุดนั้นมีชุดเดียวหมดไปแล้วนะครับชุดนี้อีกนะครับเนี่ยฮะต้นนี้เลยนะครับ เอาไปเลยนะครับนะฮะ อ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวถ้ามีแบบนี้มาอีกเดี๋ยวนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะมาจัดอีกนะครับนะฮะขอแค่ผมมีโชคนะครับมีสิ่งดีๆเข้าหาผมจะมาจัดโปรโมชั่นอย่างนี้อีกนะครับนะฮะคลิปก่อนใครเข้าชมก็เหมือนได้ร่วมทำบุญนะครับนะฮะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ